ซิตร้าออกเจลโลชั่นมาใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่กระต่ายใน Rabbit mashare นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ต่ายจะมาพูดถึงเจลโลชั่นบำรุงผิวของซิตร้าค่ะ วันนี้เขามีสูตรใหม่ออกมาแล้วนะคะ เป็นสองสูตรที่อยู่ในมือพี่ต่ายนี้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าพี่ต่ายไม่รู้ว่าสองสูตรนี้เนี่ยเขาจะมีแบบที่เป็นหลอดขายในห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆ เพราะว่าไม่เห็นในห้างนะคะ แต่ว่าพี่ต่ายมาเห็นในแบบซองที่มีขายอยู่ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ไม่รีรอที่จะหยิบมาพูดถึงนะคะ เพราะว่าพี่ต่ายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบชอบของซิตร้าอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลบำรุงผิว เป็นครีมบำรุงผิว เป็นลิ้นพัน เป็นครีมบำรุงผิวหรือแม้แต่เป็นสบู่นะคะ แล้วก็วันนี้เห็นเขามีเจลโลชั่นนะคะ เป็นสูตรใหม่กลิ่นใหม่ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกลิ่น มันเป็นสูตรที่เหมือนเป็นสบู่เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้มาในรูปแบบเจลบำรุงผิวจ้าไปดูกันเลยว่าแต่ละซองน่าใช้ขนาดไหนนะคะ ที่พี่ต่ายเห็นวางขายอยู่ในเซเว่นนะคะเขาจะมีสองสูตรด้วยกันนะคะ คือสูตรแรกเนี่ยจะเป็นเจลโลชั่นสูตรมะขามธนาคารนะคะ สูตรนี้จะช่วยให้ผิวใสออร่าผิวดูสดชื่นนะคะ ส่วนอีกสูตรก็คือสูตร ซี แอนด์ อี ห้าสิบ เท่านะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวดูสว่างดูออร่านะคะ ผิวฉ่ำแบบมีออร่าอีกด้วยนะคะ ต้องออกตัวก่อนว่าสองสูตรนี้นะคะ พี่ต่ายยังไม่เคยลองใช้เลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเห็นแบบเอ้ยเห็นวางออกใหม่ในเซเว่นเราก็อยากจะลองนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการลองครั้งแรกไปพร้อมๆกันนะคะ พี่ต่ายอาจจะไม่ได้พูดถึงผลลัพธ์อะไรมากมายว่าเอ้ยใช้แล้วผิวออร่าจริงไหมหรือว่ามันขาวขึ้นจริงหรือเปล่านั่นนี่นู่นนะคะ ไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ว่าจะมาพูดถึงสารสกัดหลักๆ และความน่าใช้ของเขา แล้วก็มาดูเนื้อสัมผัสแล้วก็กลิ่นกันหน่อยว่า อืมเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ พี่ต่ายขอพูดถึงสูตรนี้ก่อนเลย สูตรมะขามธนาคารนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบมะขามแล้วก็ธนาคารมากๆอยู่แล้วนะคะ สูตรมะขามธนาคารเนี่ยสารสกัดหลักๆของเขาก็คือตัวที่เป็นมะขามสดนะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็มีสารสกัดมาจากธนาคารด้วยนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความเย็นสบายสดชื่น แล้วก็ช่วยลดพวกผดผื่นได้ด้วยนะ ซองนี้เขายังมีวิตามินและก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวของเรามีความเรียบเนียนสีผิวดูสม่ำเสมอนะคะ ส่วนอีกสูตรจะเป็นสูตร ซี แอนด์ อี ห้าสิบ เท่านะคะ สารสกัดหลักๆของสูตรนี้ก็คือว่าเขาจะมีส้มสีแดงที่อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวดูขาวดูกระจ่างใสนะคะ มีส้มแมนดารินและก็ส้มเซจูอีกด้วยนะคะ ที่มีสาร antioxidant นะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้ดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็มีวิตามินซีและก็วิตามิน อี ถึง ห้าสิบ เท่านะคะ ทุกคนที่ช่วยทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ผิวสว่างมีออร่า และก็ผิวมีความนุ่ม มีความชุ่มชื่นมากๆเลยนะคะ ทั้งสองสูตรนี้เขาจะมี ยู วี protection ด้วยนะ ที่จะช่วยปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนะคะ ทุกคนมาดูเนื้อเจลกันหน่อยว่าเนื้อเจลของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันว่า เนื้อสัมผัสของเขาเนื้อเจลของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ อ๋อเนื้อเจลเขาจะเป็นสีขาวข้นๆค่ะทุกคนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้มข้นมากนะเห็นไหมอืมเนี่ยพอเราบีบลงก็จะมีความแบบไม่ได้เข้มข้นมากนะคะทาลงที่ผิวจะรู้สึกเย็นๆนะคะทุกคนจะรู้สึกแบบเย็นๆแล้วก็เนื้อเจลของเขาค่อนข้างที่จะมีความแบบบางเบานะคะไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ได้ดูหนักหนักผิวอะไรมากมายนะคะแต่แบบ กลิ่นนี้หอมมากเลย เนี่ยกลิ่นมะขามธนาคาร กลิ่นมะขามธนาคารคือเป็นกลิ่นที่แบบ หอมมากกลิ่นหอมแบบหืม กลิ่นหอมแบบหอมติดผิวเลยนะคะ หอมมากๆเลยสูตร ซี แอนด์ อี หน่อยอันนี้ อันนี้ ไม่รู้ว่ากลิ่นของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง เนื้อเจลเขาจะเหมือนกันเลยทุกคนคือจะเป็นเป็นเจลที่ค่อนข้างที่จะมีความบางเบานะคะบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่สูตรสูตรส้มไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรมากมายนะคะสูตรส้มกลิ่นจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะจะไม่ค่อยชัดเหมือนกลิ่นที่เป็นกลิ่นมะขามทานะคะสูตร ซี แอนด์ อี กลิ่นเขาจะเบาๆอ่อนๆค่ะกลิ่นจะไม่ค่อยชัดเหมือนกลิ่นมะขามทานาคานะคะแล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบกลิ่นประมาณไหนนะแต่ว่าส่วนตัวพี่ต่ายพี่ต่ายจะชอบชอบกลิ่นนี้มะขามทานาคากลิ่นเขาหอมดีค่ะอืม ใครชอบสูตรไหนชอบกลิ่นไหนก็ไปเลือกใช้ตามตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะแต่ให้พี่ต่ายแนะนำนะถ้าสภาวะอากาศตอนนี้คืออากาศมันร้อนมากๆทุกคนพออากาศมันร้อนมากๆอ่ะเหงื่อมันจะออกและทำให้ผิวของเราเกิดผดผื่นได้ง่ายนะแนะนำสูตรที่เป็นขมิ้นธนาคารเลยเพราะอย่างธนาคารเนี่ยเขาก็จะช่วยลดพวกผดผื่นตามร่างกายตามแผ่นหลังได้ด้วยนะคะลืมบอกไปตัวนี้เขาเป็นเจลบำรุงผิวสำหรับผิวกายนะคะซึ่งทั้งสองซองนี้พี่ต่ายซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะราคานี่จำไม่ได้จริงๆว่าสามสิบห้าบาท หรือว่าสี่สิบห้าบาทนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งราคาไว้ในคลิปแล้วกันเนาะแล้วก็เข้ามาในแพ็กเกจที่แบบว่าเป็นจุกเปิดปิดแบบนี้ใช้ได้ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากลองบ้างนะคะก็ไปลองได้เลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะหรือว่าใครที่ลองมาสักพักแล้วแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะผิวกระจ่างใสขึ้นไหมผิวแบบเออผิวดูดีขึ้นไหมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปกันหน่อยพี่ต่ายก็อยากจะอ่านคอมเมนต์ของทุกคนด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วถ้าชอบคลิปของพี่ต่ายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไว้พี่ต่ายไปเจออะไรออกใหม่ในเซเว่นหรือว่าไปเจอที่วางขายตามห้างทั่วไปเนี่ยถ้ามันน่าใช้มากๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปเมาท์มอยให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ